สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับป๊อปนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายร้าน Best-Superbike นะครับผม อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพามารีวิว คันนี้เลยครับ Kawasaki ZX-6R นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นรถสายซูเปอร์สปอร์ตนะครับของค่าย Kawasaki นะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าคันนี้นะครับเป็น ZX-6R ปี 2019 นะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจาก ZX-10 รุ่นพี่เลยนะครับ คันนี้เนี่ยคือเป็นตัว All New เลยนะครับ ซึ่ง โฉม ลักษณะของรถรูปร่างภายนอกของรถทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม ซึ่งรายละเอียดนะครับของตัวรถนะครับที่จะเปลี่ยนไปเนี่ยดูง่ายๆเลยก็คือ ชุดไฟหน้านะครับ ชุดไฟหน้าจะเป็นชุดไฟหน้า LED นะครับ พร้อมด้วย Sport Full Fairing นะครับ แล้วก็หน้าจอเป็นแบบ LCD นะครับ มี multifunction เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับก็ยังใส่ ลายสติกเกอร์นะครับ ลายสติกเกอร์ของ KRT นะครับ Replica นะครับผม ซึ่งเป็นตัว Limited พิเศษนะครับ ไฟท้ายนะครับ เป็นตัวเดียวกันแบบ ZX10 เลยนะครับสำหรับคันนี้ ท่านั่งสปอร์ต บอกเลยว่าท่านั่งสปอร์ตนะครับผม และที่สำคัญคันนี้นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดถึง 130 แรงม้าเลยทีเดียว การขับขี่คันนี้สนุกขึ้นมากแค่ไหนนะครับ เพราะว่าคันนี้มี Quick Shifter นะครับ มี Quick Shifter นะครับ สามารถเข้าเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ แต่ว่าคันนี้ทำมานี่ก็คือ กำคลัตช์ แค่เกียร์1นะครับ แล้วก็เกียร์2ถึงเกียร์6นี่ตบขึ้นอย่างเดียว ส่วนการ change เกียร์ลงเนี่ยยังเป็นการกำคลัตช์อยู่นะครับผมจะบอกได้เลยว่าการขับขี่คันนี้สนุกแน่นอนนะครับ ส่วนรายละเอียดของตัวรถนะครับ รายละเอียดของตัวรถต่างๆนะครับ ของแต่งมีอะไรบ้างนะครับ ราคาที่ทางร้านจะเปิดขายนะครับ เดี๋ยวผมจะขออธิบายให้ฟังนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมรายละเอียดรถของเจ้า ZX-6R คันนี้กันเลยนะครับ ก็เริ่มที่นะครับเอามาดูกันได้เลยจุดเด่นนะครับ เอกลักษณ์สำคัญของ ZX-6R ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของชุดไฟหน้านะครับ ชุดไฟหน้าเป็นชุดไฟหน้า LED นะครับ ตัว Full Fairing Sport นะครับผม ก็คือจะแตกต่างจากหน้า ZX-6R ตัวแรกเลยนะครับ ตอนนี้จะเป็นตัว All New เลยนะครับ ไฟค่อนข้างชัดเจนนะครับ ช่องแรมแอร์สวยๆหล่อๆเลยนะครับ รถคันนี้สวยใสไร้ที่ตินะครับ เลขไมล์แค่พันกว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ดู รอยสะเก็ดหินยังไม่มีเลยนะครับ รอยน็อตต่างๆนะครับ ดูกระบอกโช้คหน้านะครับ โช้คหน้านี่เป็นของโชว่านะครับ เป็น upside down นะครับ โช้คดำ upside down นะครับผม ดิสเบรกหน้าคู่นะครับ ก็เป็นปั๊มเบรกของ Nissin นะครับ ดูนะครับ ดูความใสความสดของรถนะครับ เลี่ยมมากๆนะครับ ทีนี้จะพามาดูในเรื่องของฟังก์ชันรถนะครับ คันนี้บอกเลยว่า มีรายละเอียดลูกเล่นให้เยอะมากเลยนะครับสำหรับคันนี้ นี่ครับเลขไมล์แท้นะครับซูมดูเลขไมล์ได้เลยนะครับ เลขไมล์แท้ๆเพียง 1,156 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ZX-6R คันนี้นะครับ ปี 2019 นะครับ สภาพป้ายแดงเหมือนออกมือ 10 นะครับ บอกเลยคันนี้ ใครได้ไปถือว่าคุ้มแน่นอนนะครับ หน้าปัดก็จะมีบอกนะครับ ไฟบอกเกียร์นะครับผม มีบอกอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ มีนาฬิกานะครับ เข็มวัดรอบนะครับ แบบสวยๆเดี๋ยวผมเปิดและปิดให้ดูใหม่นะครับ เข็มวัดรอบรอบนี้สูงสุดถึง 18,000 รอบกันเลยทีเดียวนะครับยังไงครับ หน้าจอเป็น LCD สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดรถนะครับ ตัวถังน้ำมันนะครับ แบบสปอร์ตนะครับ ใสๆนะครับไร้ริ้วรอยเลยครับคันนี้ และที่สำคัญนะครับ ZX-6R คันนี้นะครับ ให้ Quick Shifter เดิมโรงงานนะครับ นี่นะครับ เป็น Quick Shifter แบบ up อย่างเดียวนะครับ เข้าเกียร์ไม่ต้องกำคลัตช์นะครับกำคลัตช์แค่เกียร์หนึ่งนะครับผมกำคลัตช์แค่เกียร์หนึ่งส่วนเกียร์2ถึงเกียร์6เนี่ยงัดอย่างเดียวไม่ต้องกำคลัตช์เลยสำหรับท่านใดที่ชอบแบบซิ่งๆนะครับขับขี่สนุกมันแน่นอนครับ แล้วก็มาดูในเรื่องของไฟท้ายครับ ซึ่งเป็นโมเดลใหม่นะครับ ไฟท้ายเนี่ยใส่ให้เหมือนตัว ZX10 รุ่นพี่เลยครับ เป็นไฟท้ายตัวเดียวกันเลย หล่อมากนะครับเดี๋ยวผมลองแตะเบรกให้ดูครับ นี่ไฟท้ายสวยมากครับเลี่ยมใสเลย ส่วนฝั่งทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดู เครื่องยนต์นะครับ ความใส เลี่ยมครับรอยน็อตเดิมนะครับ ไม่มีการแกะนะครับ รอยน็อตเดิมไม่มีการแกะเลยนะครับ หน้าเครื่องนี้เลี่ยมใสนะครับ ลายสติกเกอร์โดดเด่นนะครับคันนี้ลายสติกเกอร์แต่งของ KRT Replica นะครับลายแข่งเดียวกับสนามเลยนะครับผมใช้ในรายการแข่ง moto นะครับ รายการแข่ง พวก WSBK ก็ใช้รายการแข่งเดียวกันนะครับ ลายแต่งนี้เลยนะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับ เจ้าของนะครับเก่านะครับ ดูแลรักษาเป็นอย่างดี แล้วก็แอบซิ่งนิดนึงครับ ใส่ท่อแต่งเป็นของ N-Spec นะครับ ท่อแต่ง N-Spec นะครับเป็นท่อสูตรนะครับ เป็นท่อไทเทเนียม นะครับ N-Spec ไทเทเนียมนะครับผมแต่ว่าคันนี้ใส่เป็นท่อสูตร N-Spec เดินคอแบบ slip-on นะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนซุ้มเสียงนะครับ จะเร้าใจขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยครับ ก็สำหรับช่องทางการติดต่อของทางร้านเรานะครับ ว่าลูกค้านะครับจะเข้ามาซื้อขายนะครับ ช่องทางการติดต่อของเราก็จะมี Line แอดของร้านเรานะครับ @best-superbike นะครับผมแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อต้องการขายนะครับ สามารถแอดไลน์แอดของบริษัทเรานะครับ เข้ามาสนทนากันได้เลยนะครับ จะมีทั้งฝ่ายจัดซื้อฝ่ายขายอยู่ในกลุ่มนั้นนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการดู รายละเอียดของรถคันนี้สามารถเข้าไปเยี่ยมชมนะครับ รายละเอียดรถได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.best-superbike.com นะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพจแฟนเพจของเรานะครับ Facebook แฟนเพจของเราคือ best-superbike นะครับผม แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากจะมาชมรถคันนี้ถึงร้านเราเองเลยนะครับ ก็ร้านเราตั้งอยู่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งไม่ไกลห่างจากกรุงเทพนะครับ ประมาณ 70-80 กิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็สำหรับคันนี้นะครับ ทางร้านเราเนี่ยเปิดราคานะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วแจ้งว่าเห็นคลิปนี้จากทาง YouTube Channel หรือทางเพจเรานะครับ รับส่วนลดไปเลยครับ 30,000 บาทนะครับ ราคาเปิดขายอยู่ที่ 369,000 บาทนะครับ รับส่วนลดไปเลย 30,000 ผมขายคันนี้ให้ 339,000 บาทนะครับ ซึ่งราคารถคันนี้นะครับ ตอนเปิดตัวเนี่ย เปิดตัวอยู่ที่ 459,000 บาท ซึ่งลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเงินเลยนะครับ สามารถจะมาซื้อสดคันนี้ได้เลย ลูกค้าจะประหยัดเงินในการออกรถไปร่วมๆแสนกว่าบาทกันเลยทีเดียวนะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับที่ผมมารีวิว ZX-6R คันนี้นะครับ ปี 2019 นะครับ ก็ยังจะมีพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่จะโชว์ให้ดูเลยคือ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับ ได้เลขไมล์แค่1,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องทางของทางร้านเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะขอจบการรีวิวรถ ZX-6R คันนี้นะครับ แต่เพียงเท่านี้ ส่วนคลิปหน้าคลิปต่อไป ผมจะมารีวิวรถคันไหนนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ